ห้วยตามคือลมเนี่ยล่ะ
จังว่านี่แหละไอ้
ลมแบบนี้หาอย่างเฮ็ดนะจับกบจับเขียดบ่สู
ว้ายมันสิไปอึดละบ่อ้ายอยู่บ้านเรา
จุบเฮ็ดอย่างนี้
แนวกินนี่
จับป่าได้ผมว่า
จับปลาแล้ว
ฮะ ปลา
เออ
บรรยากาศแบบที่งาน
ยัก เขาบ่ลงโขงแล้วบ่ได้ปลาแถวนี้ฮะ
โอ้ยเจ้าฟังไว้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวหมู่ใดมีน้ำมีมีบัดปลาน่ะ
ใน มองไหนมีน้ำมีบัดปลา
เออ
เอาไป
ว้าโอ้ย
เอ้ย เอาไปเลยเดี๋ยวมะพร้าวเนี่ยมันมีน้ำมันมีปลาบ่เหรอ
หวยก็มีเลยเนาะ
หาเว้าตาม
อ่าโอ้ยบ่เสื้อเป็นวะ
แล้วเดี๋ยวกูไปขึ้นมะพร้าวมา
เออเอาจัดไป
คำผ้าบุมีปลาเนี่ย
อย่าเอาขี้มาเหยียบใส่หน้าเขาเลย
เอาอมขี้เป้าชนะมึงรู้เนาะ
เออ
เออ
มา
หืม
ท้ากันวะ
ถ้าผ้ามาบุมีปลากูอมขี้เป้าชนะมึงรถ
เออเอาวะ
เหม็นแท้ละมึง
อืม
โอ้ย มา
อ้าวโอ้ไอ้ ผู้ธรรมดาเนี่ยเจ้านี่ปีนเก่งเดี๋ยววะ
ว่า อะไรก็
ปีนเก่งเนี่ยนี่กูมะพร้าวบักสูงไหม
โอ้ยภาษาโกกพร้าวที่ปีนมาได้
โอ้เอาหาเบิกบุเสือค่อยนะ
แต่กำแพงคุกกูยังปีนมาแล้ว
<laughs> เจ้าว่าไป
เอาพาไหม
เอามามามา
เออ
เออเอามารอเบิกบุเสือค่อยนะ
ทำบุมีปลามึงโดนเลยนะ
เอ๊ะสารคำในคำนั้น
คนบอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีปลาอ๋อเอาจัดไป
ใช่ ใช่ครับผม เอา
อืม อืม มะพร้าวแก่อะไรได้นี่
อืมมีแต่ตัวใหญ่เก๋นะ
อืม
โอ้ย
แหงแก่แหงตัวใหญ่
แม่นาย
อ๋ออุ้ยมะพร้าวมะพร้าวตาเดียวท่านตาม
นี่ดิไอ้นี่ดิ
มะพร้าวเน่าใส่ปลา
เห็นหรอน้ำนี่นี่มันมันมีน้ำนี่
เทที่ไหน เทลงเบิ่งวะ
เออเทลงเบิ้งผมเสื้อค่อยนะ
เอางัดเบิ่งอุ้ยโอ้ย
ฮะดิไอ้
โอ้
เป็นไงล่ะเออ
อาคุยตาม
เป็นไงล่ะมีน้ำ
เอ้ย มองเขาไม่ได้ขายน้ำ เอ้ยบัดบ่ต้องไปใส่เบ็ดยากบ่นี่ไม่ต้องไปตกปลายากบ่นี่
โอ้ โอ้ เอา
กูจะพาเอามะพร้าวนี่แหละ
เออน้ำเหลือเต็มเลยนะ
โอ้แม่นความมึงนี่ดีเว้ยนี่บ่เชื่อจะลบหลู่เด้ในน้ำมีปลา
อ่า ในนามีข้าว
ในนามีข้าว ในเล้า มีหนู
เออ
ในหู
มีงู
ในงู
มีปลาแดก
ในปลาแดก
มีหนอน
ในหนอน
มีไห
ในไห
โอ้ยโหด สุด
เอา
ไอ้เห็ดกินเอาไป
เอาไปได้ไหมน้อยไป
เอาไป
อู้ยของแท้ได้ปลายังยกมึงใหญ่ด้วยสักโลวะ
ปลาเนี่ยครับผู้สั่งลงเลย
โอ้ ดากเหม็นดาก เหม็นดากกูเต็มงานนี้ เอ้ยตามะพร้าวได้ปลานี่กระดับ